มื้อนี้ก็เริ่มต้นคลิปโดยการมาจ่ายตลาดเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นตลาดเช้าหนามแดงเนาะค่ะ อันมื้อที่พวกข้อยมานี่ก็สิเป็นเช้าวันอาทิตย์เด้อค่ะ เป็นวันหยุดของพวกข้อยเนาะจ้ะ ตื่นเช้ามาก็บ่มีหยังหลายกันดอกจ้ะ ถ้าเป็นวันหยุดแบบนี้ก็โทรต่าวกันชวนกันหาเฮ็ดแต่แนวอยู่แนวกินแซ่บๆกินกันเนาะจ้ะ ถ้าว่าบ่ได้ไปทางใด บ่ได้มีธุระไปไสก็สิเฮ็ดกินกันประมาณนี้แหละจ้ะ มาย่างตลาดมื้อนี้จุดประสงค์นี่ก็มาซื้อผักยางตางหญ้าไปเฮ็ดแกงหน่อไม้เด้อจ้ะ คิดอยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่งกินไปหว่างบ่ดนเองเนาะค่ะ ก็คิดอยากกินอีกแล้วจ้ะ นั่งเล่นโทรศัพท์เลื่อนฟีดไปเลื่อนฟีดมา เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้อแต่เมนูแกงหน่อไม้เนาะค่ะ ป๊าด พี่น้อง แกงก็เป็นตาแซ่บคักเลยจ้ะ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็อดใจบ่ได้เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็วันหยุดพอดีเนาะจ้ะ ข้อยก็เลยโทรต่าวกันชวนกันกับเอื้อยเพิ่นนี่แหละจ้ะ มาเฮ็ดกินเนาะจ้ะ มาเฮ็ดกินแซ่บๆ แกงหม้อใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ หลังจากที่พากันกลับมาจากตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ก็สิมาจักหน่อไม้ ฝานหน่อไม้ต้มไว้เด้อจ้ะ หน่อไม้ที่ใช้มื้อนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ถุงเด้อค่ะ ใช้ไปสองถุงพู้นเด้อค่ะ มื้อนี้แกงหม้อใหญ่แฮงเนาะจ้ะ เฮ็ดอลังการงานสร้างคักเนาะค่ะบ้านนี้ หลังจากที่ต้มหน่อไม้จืดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ทีนี้ก็ตัดภาพมาถึงขั้นตอนการแกงเลยเด้อจ้ะ สูตรแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็สิเป็นสูตรเอื้อยเพิ่นทางกาฬสินธุ์เด้อค่ะ ขั้นตอนวิธีทำก็อาจสิเฮ็ดบ่คือข้อยเด้อจ้ะ ก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ อันดับแรกเลยเอื้อยเพิ่นก็สิเปิดแก๊สไฟอ่อนๆเนาะค่ะ จากนั้นก็สิใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือลงไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ตามด้วยบักอือ บักบวบ บักน้ำ บักโมน้อยเนาะค่ะ บอกเลยเลยว่ามื้อนี้นี่เครื่องแน่นคักอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง นอกจากนี้ก็ยังสิมีผักหวาน แล้วก็มีผักขาใส่นำอีกเนาะค่ะ ป๊าด สุดยอดอีหลีเลยเด้อจ้ะหม้อนี้ จากนั้นเอื้อยเพิ่นก็สิหว่านลูกโดดลงไปเนาะค่ะ เบิ่งลูกโดดเพิ่นใส่ก็ใส่เป็นกำพู้นเด้อค่ะ บอกเลยเลยว่าบ้านนี้นี่มักกินเผ็ดกันทั้งนั้นเนาะค่ะ ข้อยว่าซดไปคำใดนี่ก็พ้อแต่ลูกโดดพู้นเด้อจ้ะ จากนั้นก็สิใส่เห็ดลงไปเนาะค่ะ เห็ดมื้อนี้ก็สิมีแค่เห็ดขอนขาว โอ้ย เห็ดขอนขาว เพราะว่าเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองกับเห็ดหูหนูเนาะค่ะ โอ้ ข้อยก็ลืมหน้าลืมหลังค่ะพี่น้อง ใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เอื้อยเพิ่นก็สิคนๆๆจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้รอให้ทุกอย่างสุก จั่งค่อยมาปรุงรสชาติกันอีกรอบเนาะค่ะ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ตัดภาพมาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วจ้ะ ก็จะแม่นไวคักไวแน่ปานขี้ตั๋วเลยเนาะค่ะ <laughs> จากนั้นเอื้อยเพิ่นก็สิใส่น้ำปลาแดกลงไปเนาะค่ะ น้ำปลาแดกครึ่งขวดนี่ก็ยังบ่พอเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปอีกเนาะค่ะ เปิดขวดใหม่ลงไปอีก ป๊าด บ่เค็มตอนนี้สิเค็มตอนใดเนาะค่ะ ตามด้วยผงนัวผงแซ่บเนาะค่ะ ป๊าด เบิ่งเอื้อยลาวใส่ค่ะพี่น้อง สองบ่วงบักใหญ่เนาะค่ะ โอ้ ตาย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  บ่ให้แซ่บสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งจากการใส่ผงนัวส่ำนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะ ซิมเบิ่งรสชาติก็หวานจ้วยจ้วยเลยเด้อค่ะ แซ่บถืกปากเลยแหละจ้ะ บ่ต้องปรุงอิหยังหลายเนาะค่ะ ใส่ผงนัวหลายๆก็คือแซ่บเท่านั้นแหละจ้ะ <laughs> ผู้ใดบ่ได้กินแกงหน่อไม้หม้อนี้นำนี่ โอ้ย บอกได้เลยว่าพลาดอีหลีเลยจ้ะ แซ่บคัก นัวคัก กลมกล่อมบักคักเลยเนาะจ้ะ จากนั้นก็สิใส่ผักหวาน ใส่ผักขาเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ผึกมันลงไปเลยจ้ะ โอ้ย หน้าตาสีสันค่ะพี่น้องเอ้ย หอมไปแปดบ้าน 10 บ้านพู้นล่ะจ้ะ ฝีมือเอื้อยเพิ่นทางกาฬสินธุ์นี่ก็ถือว่าบ่แพ้กันกับฝีมือเฮาเลยเนาะค่ะ ความแซ่บความนัวนี่ โอ้ย กินกันบ่ลงเลยจ้ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา มา มาพี่น้อง มาซดนำกันแซ่บๆ มาซอยกันซดนะคะ หม้อบักใหญ่เด้อจ้ะ ซดเข้าไปนี่หวานจ้วยจ้วย โอ้ย แซ่บคักจ้ะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ